ครับ ครับ กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ที่เข้ารับการประเมินครูเพื่อขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่านครับกับผมนายชวิต ดาบรรลือครับวันนี้จะมานำเสนอคลิปนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับสภาพปัญหาและที่มาของการจัดการเรียนการสอนเพื่อจัดทำผลงานทางวิชาการในวันนี้ครับเริ่มต้นครับผมขอเริ่มจากการแนะนำตัวเองแบบคร่าวๆก่อนนะครับชื่อนายชวิต ดาบรรลือเกิดวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ภูมิลำเนาเดิมจากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ ประวัติด้านการศึกษาระดับปริญญาตรีจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามเอกการประถมศึกษา ระดับปริญญาโทจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตการบริหารการศึกษา ประวัติด้านการรับราชการเริ่มต้นรับราชการวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยยายจิ๋ว อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบัน ปัจจุบัน สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านตลาดคำนายครุรารังสรรค์ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ อายุราชการทั้งหมด สิบสอง ปีครับ ในลำดับต่อไปครับจะเล่าถึงนะครับสภาพแวดล้อมสภาพบริบทของโรงเรียนครับโรงเรียนบ้านตลาดคำนายครุรารังสรรค์ที่ข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่งอยู่นี้นะครับจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับทำให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะเน้นการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบรูปแบบครูประจำชั้นนะครับทางโรงเรียนของเราก็จะใช้ครูประจำชั้นสอนเกือบทุกวิชาอาจจะมีการสลับบ้างในบางวิชากับคุณครูห้องข้างเคียงครับเพื่อให้ตรงกับเอกและความสามารถและความถนัดของครูประจำชั้นได้มากที่สุด ปัจจุบันผมได้รับผิดชอบในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโดยมีวิชาที่รับผิดชอบการสอนอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง ภาษาไทย สอง คณิตศาสตร์ ศิลปะ การงานอาชีพ สุขศึกษาพละศึกษา ประวัติศาสตร์ การงานอาชีพ หน้าที่พลเมือง ต้านทุจริต กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายครับ จะเป็น จะมีวิชาที่ไม่ได้รับผิดชอบเป็นคุณครูท่านอื่นมาเวียนสอนแทน ก็จะมีวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา และวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ ครับต่อไปครับก็จะเล่าถึงบริบทและภูมิหลังของโรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านตลาดคำนายครุรารังสรรค์ครับ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ มีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ คน โดยบริบทของชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานี้ครับ จะมี บริบท ของครอบครัวที่แตกต่างกันนะครับ บางคนทำอาชีพพ่อค้า บางคนทำอาชีพเกษตรกร บางคนอยู่กับตายาย บางคนทำอาชีพรับจ้างครับ ซึ่งบริบทตรงนี้สะท้อนถึงบริบทของครอบครัว และสะท้อนถึงบริบทของนักเรียนที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของความพร้อมของทางการเรียน แล้วก็ความสามารถพื้นฐานเดิมของผู้เรียนอีกด้วยครับ อันนี้การจัดการเรียนการสอนครับก็จะในห้องของชั้นป ห้า ครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ครับจะเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นแบบประจำชั้นนะครับผมก็จะทำหน้าที่ประจำชั้นห้องเรียนชั้นป ห้า เป็นหลักโดยมีนักเรียนทั้งหมด สิบหก คนนะครับชาย แปด คนหญิง แปด คนมีนักเรียนปกติ สิบห้า คนแล้วก็จะมีนักเรียนที่เป็นนักเรียนพิเศษนะครับเป็นนักเรียนที่เรียนร่วมเกิดเป็นนักเรียนพิเศษประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้จำนวนหนึ่งคนนะครับเป็นเด็กผู้หญิงนะครับเดี๋ยวถ้าดูในในคลิปการสอนจะเห็นโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะจัดการเรียนการสอนแยกหรือว่าอาจจะมีใบงานหรือจะมีกิจกรรมต่างหากนะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยต้องเล่าให้ฟังตรงนี้หรือว่าเราได้จัดการเรียนการสอนร่วมกับเพื่อนไปเลยนะครับน้องก็จะได้เดินไปทำกิจกรรมกับเพื่อนนะครับตามความสามารถที่น้องทำได้นะครับ ซึ่งบริบทของนักเรียนครับมันมีความแตกต่างกันในครอบครัวอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนี้ส่งผลทำให้เกิดจาก ความพร้อมไม่ไม่เท่ากันนะครับก็เลยมีผลต่อความสามารถในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกันไปด้วยครับ ครับต่อไปครับจากได้ทำการเรียนการสอนมาแล้วเนี่ยนะครับปัญหาที่ได้พบครับก็ผมก็เลยเลือกปัญหาเรื่องนี้มาครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องของร้อยละนะครับสาระมาตรฐานการเรียนรู้คือสาระที่หนึ่งจำนวนและพิชคณิตมาตรามาตรฐานคหนึ่งจุดหนึ่งตัวชี้วัดคหนึ่งจุดหนึ่งปห้าทับเก้าในเรื่องของแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละไม่เกินสองขั้นตอนนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนักเรียนเนี่ยไม่สามารถเทียบนะครับไม่สามารถเทียบบัญญัติยางเพื่อแก้ไขปัญหาโจทย์ปัญหาร้อยละการลดราคาได้เลยนะครับซึ่งพอเรา ได้เจอปัญหานี้ครับเราก็ได้เข้าไปสังเกตนะครับสอบถามนักเรียนนะครับว่าทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมถึงทำไม่ได้เลยนะครับปัญหาที่นักเรียนสะท้อนออกมาก็คือข้อแรกเลยครับเป็นปัญหาใหญ่เลยนักเรียนมองว่าการเทียบบัญญัติยางแบบเดิมนะครับแบบเขียนสามบรรทัดเนี่ยนักเรียนมองว่ามันเขียนตัวหนังสือเยอะเกินไป นะครับพอเขียนตัวหนังสือเยอะทำให้เวลาที่ใช้ในแต่ละข้อเนี่ยนานนะครับนี่คือปัญหาแรกเลยข้อสองครับ การเทียบบัญญัติยางแบบเดิมเนี่ยนักเรียนกังวลเกี่ยวกับการเขียนตัวหนังสือมากเกินไปนะครับการเขียนสามบรรทัดการเว้นบรรทัดการเขียนหน่วยเขียนไม่ตรงลายมือไม่สวยนั้นพอนักเรียนไปกังวลเรื่องการเขียนมากเกินไปทำให้นักเรียนไม่ได้โฟกัสไปที่การหาคำตอบพูดง่ายๆว่าไม่ได้ไม่ได้กังวลไปที่วิธีการนะครับพอเขียนตัวหนังสือเยอะแล้วขาดความ ขาดความท้าทายในการทำไปแล้วทำให้นักเรียนไม่อยากเทียบบัญญัติยางในการหาคำตอบแล้วนะครับก็จะกลายเป็นว่าไม่ทำนะครับหรือทำไปแบบไม่ไม่ได้รู้สิ่งนั้นจริงๆนะครับอันนี้ก็คือปัญหานะครับจากปัญหาที่เกิดขึ้นครับก็ทำให้ ผมนะครับปรึกษากับคณะครูในโรงเรียนว่าจากปัญหาดังกล่าวนี้เนี่ยนักเรียนเทียบบัญญัติยางไม่ได้เนี่ยไม่อยากเทียบบัญญัติยางเนี่ยเพราะว่าตัวหนังสือเยอะเกินไปเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับก็เลยไปศึกษานะครับเพื่อที่จะหาเครื่องมือนะครับมาริเริ่มพัฒนาการเทียบบัญญัติยางแบบใหม่เพื่อที่จะตอบโจทย์กับความต้องการของนักเรียนที่ว่าลดตัวหนังสือให้น้อยลงนะครับเน้นไปที่ตัวเลขในการค้นหาคำตอบมากขึ้นนะครับก็ เลยได้ออกมาเป็นนะครับการใช้ตารางความคิดนะครับการใช้ตารางความคิดแทนการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบเดิมนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมหยิบเครื่องมือตรงนี้มาริเริ่มพัฒนาการสอนวิชานี้ใหม่ให้กับนักเรียนนะครับเพื่อที่จะลดนะครับปัญหาหลักคือการลดลดตัวหนังสือแล้วก็สร้างทัศนคติที่ดีให้กับผู้เรียนนะครับในการทำเรื่องนี้ นะครับต่อไปเทคนิคการสอนนะครับเทคนิคการสอนในวิชานี้นะครับก็จะใช้เทคนิคการสอนแบบพื้นฐานเลยนะครับก็คือมีการบรรยายก่อนนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็มีการทำกิจกรรมกลุ่มนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้ทำกระบวนการกลุ่มมีการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาโจทย์ของตัวเองแล้วก็แสดงบทบาทสมมุติในตอนสุดท้ายครับสื่อการสอนก็จะมีการใช้สื่อ PowerPoint นะครับเพื่อขึ้นจอให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้นแล้วก็ใช้สื่อภาพประกอบแทนของจริงนะครับในการทำกิจกรรม กรอบแนวคิดก็คือในการทำตรงนี้นะครับก็คือการเอา ตารางเนี่ยนะครับมาแทนการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบเดิมนะครับเพื่อให้นักเรียนทำได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ทำได้ถูกต้องมากขึ้นโดยลดตัวหนังสือลงลดการเขียนตรงนั้นลงนะครับเพื่อมองไปที่ การหาคำตอบนะครับการใช้ตารางความคิดแทนการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบเดิมครับก็จะมีหลักการง่ายๆดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือตีความหมายของเปอร์เซ็นต์ก่อนสองเอาข้อมูลที่ได้ครับมาใส่ตารางนะครับพอใส่ตารางเสร็จปุ๊บเอาตารางตรงนี้นะครับมาสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็นำประโยคสัญลักษณ์นั้นไปหาคำตอบในตอนสุดท้ายครับหลักการจะมีอยู่สี่ขั้นตอนตรงนี้สั้นๆนะครับ ต่อไปครับในวิธีการดำเนินการสอนครับในในชั่วโมงเดี๋ยวคณะกรรมการจะได้เห็นในคลิปเพิ่มเติมนะครับก็จะมีหนึ่งก็คือทบทวนการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับครับด้วยการคณิตคิดในใจนะครับหรือคณิตคิดเร็วสองอธิบายความหมายเกี่ยวกับเนื้อหานะครับแสดงวิธีการใช้ตารางครับแล้วก็ฝึกประสบการณ์การแก้ไขปัญหารวมถึงการทำกิจกรรมที่ท้าทายและเป็นการสรุปในตอนสุดท้ายครับ ความคาดหวังตรงนี้นะครับความคาดหวังตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเอาตารางนี้นะครับไป แก้ปัญหาโจทย์ปัญหาเรื่องของการลดราคาได้แทนการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบเดิมนะครับโดยดูหลักฐานร่องรอยก็คือจากภาระชิ้นงานในชั่วโมงนะครับภาระชิ้นงานหลังหลังชั่วโมงก็คือการบ้านนะครับโดยการบ้านแต่ละข้อเนี่ยนักเรียนก็จะต้องสามารถตอบถูกได้ทั้งสี่จุดด้วยกันก็คือหนึ่งการตีความหมายเปอร์เซ็นต์สองการ สร้างตารางความคิดสามการสร้างประโยคสัญลักษณ์และสี่การหาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์นั้นครับ ครับ ปัญหาครับปัญหาก็คือตอนแรกครับจะคือจะเล่าให้ฟังนี้ครับตอนแรกเนี่ยวันที่ทำเนี่ยนะครับจะมีนักเรียนเข้ามาใหม่หนึ่งคนนะครับก็เลยทำให้เอกสารนี้ก็ต้องทำเพิ่มเติมนะครับนักเรียนเพิ่งย้ายมานะครับย้ายมาแบบวันนั้นเลยนะครับข้อสองก็คือจะมีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือมีนักเรียนเรียนร่วมหนึ่งคนนะครับแต่ว่านักเรียนก็พยายามที่จะเรียนร่วมไปกับเพื่อนนะครับทำกิจกรรมร่วมไปกับเพื่อนนะครับตรงนี้ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับโดยปกติอย่างที่ผมเล่าไปก็คือมีกิจกรรมต่างหากแต่ว่าในวันนั้นก็คือให้น้องทำร่วมกับเพื่อนไปเลยนะครับทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นคลิปที่มาแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับเกี่ยวกับการทำ เอ่อการริเริ่มแก้ปัญหาของผมตรงนี้ครับด้วยการใช้ตารางความคิดแทนการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบเดิมครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านคณะกรรมการครับที่ให้ โอกาสนะครับผมในการทำชิ้นงานผลงานทางวิชาการวันนี้ครับขอบคุณมากครับ